เทรนด์คนรักใหม่ในปี 2024 รักเป็นโสดมากขึ้นค่ะ หลายคนอยู่แบบโสดเพราะชอบ ก็เป็นช่วงและโอกาสที่จะได้มาดูแลตัวเอง รักตัวเอง พัฒนาตัวเอง ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ ตัวเองรัก เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่จะหาคู่ก็ต้องเข้าใจนะคะว่า หลายคนตัดสินใจอยู่แบบโสด รักแบบข้ามวัย เพราะฉะนั้นคนที่รักข้ามวัยเป็นเรื่องปกติธรรมดาค่ะ เทรนนี้เขาจะเปิดกว้าง เขาจะชอบคนที่ต่างวัยมากขึ้น เขาเข้าใจในความรู้สึกแล้วก็มีความเท่าเทียมกัน เขามีความเข้าใจลึกซึ้งในเรื่องของความรู้สึก รักข้ามวัฒนธรรมมากขึ้น คู่ต่างชาติ คู่ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรม เขาจะเปิดกว้างมากขึ้นค่ะ ตลอดจนคนที่รักสิ่งแวดล้อมก็จะมาเจอกัน เขาจะใช้พลังงานสะอาด มีความรู้สึก มีความรับผิดชอบ ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เพราะฉะนั้นคนที่ทำลายสิ่งแวดล้อม ทำลายบรรยากาศ ก็จะลำบากหน่อยนะคะ โดยเฉพาะคนที่ดูดบุหรี่ เป็นการทำลายมลภาวะ ทำลายสิ่งแวดล้อม คนรุ่นใหม่เขาจะไม่ชอบค่ะ เพื่อนๆก็ต้องเข้าใจนะคะ ว่าคนสมัยใหม่เขารักสุขภาพ รักสิ่งแวดล้อมกัน ถ้าชอบเรื่องราวดีๆอย่างนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Dr.Darling ด้วยนะคะ รักทุกคนค่ะ